เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ว่าลึกขนาดไหน โอ้เร็วมากพี่น้อง วิ่งแทบไม่ทันครับ สั่นเลยนะพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อิสานใต้รถไถซิ่งครับ เอาอยู่กับพี่ใหญ่ครับ หนึ่งศูนย์แปดครับ ไทยไรมันครับผม ผ่านเคเคครับผ่านสอง ผ่านจากสองผ่านไผ่สองครับ สั่นหน่อยนะพี่น้อง เป๋ๆหน่อยครับข้างหลังแม่ วิ่งกันไม่ทันครับเร็วมากเลยครับพี่น้อง ที่ไถไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับมันรถมันเป๋ครับ นะมัน สั่นเลยนะไม่มีไม้กันสั่นครับ มาแต่ไกลครับ เป๋หน่อยครับ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ หนึ่งศูนย์แปดเอสครับ ไอ้หนุ่มท่อใหญ่ครับ สุดจัดเลยพี่น้อง ไทยไรมันครับ ลง หางสองนะใบจักสองครับ คันใหญ่ๆเหมาะมากเลยครับสำหรับ ไร่สวนครับไร่อ้อยไร่มันครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ว่าลึกขนาดไหน โอ้เร็วมากพี่น้อง วิ่งแทบไม่ทันครับ สั่นเลยนะพี่น้องเอ้ย เคเค ลากโดยหนึ่งศูนย์แปดครับ สี่สูบเทอร์โบครับพี่น้อง เครื่องคูโบต้านะ อ่าสุดล้ำแล้วครับตั้งหลักไหมครับ ช่วงนี้มันราคาดีครับพี่น้อง นี่ครับใครที่ หาเอาไว้ไถไร่ไถนาเอ้ยไถไร่ครับ ไร่อ้อยไร่มันครับเหมาะมากครับคันใหญ่ๆ ไถลึกๆ มาดูใกล้ๆครับ ดูผมลงนะ ลึกมากครับ โอ้รถนี่เป๋เลยครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันครับวิ่งตาม แถวนี้จะเป็นดินทรายครับไถง่ายครับ ไม่เหมือนดินเหนียวเนาะ ดินทรายไถง่ายครับ อ่าตรงนี้จะเป็นฝั่งโน้นนะอันนี้ไถครึ่งหนึ่งก่อนครับ ไถแบ่งข้างอย่างนี้มันเสร็จเร็วครับมัน ถ้าเอาทีเดียวใหญ่เลยมัน มันใหญ่เกินไปครับอันนี้แบ่งงานกันมันก็ เสร็จเร็วครับ นี่คันใหญ่ๆครับอ่ะมาตั้งหลักใหม่ครับ มาดูมุมนี้บ้างครับพี่น้อง เอาเหยียบลูกพี่ รถใหญ่ๆครับโอ้โหกำลังกำลังนี่พี่น้อง เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส ครับ กับท่อใหญ่ๆครับพี่น้องกองนี่ อยู่บนหลังคาเลยนะ วิ่งแทบไม่ทันครับโอ้เร็วมากพี่น้องเอ้ย อาจจะสั่นๆหน่อยนะ รถนี่เอียงเลยครับ โอ้ลึกมากพี่น้องเอ้ย มาดูใกล้ๆครับ สุดจัดครับโอ้ ประมาณสามสิบเซนได้ครับ อาจจะสั่นๆหน่อยนะวิ่งครับโอ้โห เร็วจัดพี่น้อง วิ่งแทบไม่ทันครับ คันใหญ่ๆครับโอ้โหกำลังนี่เหลือเฟือครับ ฐานเคเคนะ ใบจักสอง ใบไถสองครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย อ่ะเดี๋ยวมาดักรอ ไกลมากครับ ระยะนี่ หนึ่งกิโลได้ครับ จากรถเนาะถนน นู่นครับสุดแปลงครับ โอ้ไกลเหมือนกันพี่น้อง เหนื่อยครับ อ่าผมซูมไปดูครับ โอ้วิ่งตามนี่เหนื่อยแน่นอน นี่จะเป็น ไรมันเนาะ ปลูกมันเดี๋ยวผมพาไปดูหัวครับ ใหญ่เหมือนกัน เป็นมุมนู่น ฝนตกตลอดนะอยู่นี่ครับ เมื่อวานก็ฝนตกเกือบทั้งวันเลย พายุเข้าครับช่วงนี้ พายุฤดูร้อนเนาะ มันยังมีหลงเหลืออยู่นะมันที่เขาขุดไม่หมดครับ นี่ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ หัวออกเหลืองๆหน่อยครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะ แต่แถวนี้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเขาลงทุนเยอะอยู่แล้วในการปลูก หัวนี่มีแต่แบบ คือเขาเอาไว้นานเนาะเป็นขวบอะครับ จากผมสังเกตดูนี่เขา เขาไม่เหมือนโซนที่อื่นเนาะเขาเขาไว้แบบเป็นขวบเลยครับคือเขา น่าจะเป็นโรงแป้งหรือเปล่าแค่นี้ อ้าวตั้งหลักมาแล้วครับไกลๆนู่น ซูมเลยนะพี่น้อง อยู่กับ เจ้าคูโบต้า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส ครับ ลงหางสองใบจักสองนะ ใบจักนี่ผานแบบนี้เหมาะสำหรับ วัชพืชครับสวนที่มีวัชพืช ไถได้สบายครับไม่ติดผานครับ เหมาะมาก แต่ดูรถจะเป๋ๆหน่อยนะ ไกลๆครับมาแล้วครับ โอ้วิ่งตามเมื่อกี้เหนื่อยครับพี่น้อง เหนื่อยมาก แกไม่จอดตั้งฐานเนาะ ไม่กล้าบอกแกนะ เหงื่อแตกซกเลย ร้อนมากครับ อาจจะสั่นหน่อยนะผมไม่มีขากล้องเนาะ สดๆเลยครับ ท่อนี่โหดจัดพี่น้อง สี่นิ้วได้นะ สามนิ้วหรือสี่นิ้วผมไม่แน่ใจ สุดจัดประหลัดบอก เขาว่ารุ่นนี้หัวใจจะสั่นนิดนึงครับไม่ค่อยแบบจังหวะดันดินไม่ค่อยสู้ครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเห็นในเขารีวิวครับ โอ้ต่อใหญ่ๆงัดขึ้นเฉย สุดจัดสุดจัด สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้าครับ มันแน่มันแน่ สวัสดีครับ